รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับบริษัทเอ็ดไดเมนชั่นจำกัด ร่วมกอดรัดโดยเซเว่นอีเลฟเว่น ผ้าอ้อมเด็กกูล
โอ้ยถึงแล้วเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนเช่นเคยนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์กับรายการกอดรัดฟัดเหวียง
กอดรัดฟัดเหวี่ยง
นี่
โอ้ยช่วงนี้ปิดเทอมแล้วด้วยพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะอยากจะหาที่เที่ยวกับลูกๆทำไงดี
อ่ะก็นี่ไงครับวันนี้เราก็เลยพามาที่พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครนั่นเอง
โอ้โห นี่อย่าบอกนะว่าพี่เนี่ยกำลังมาดูที่เพื่อที่จะให้น้องปิ่มมาเที่ยว
ถูกต้องและไม่เพียงแค่นั้นครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้เนี่ยอยู่ในรุ่นเดียวกับน้องปริม
โอ้โหรุ่นเดียวกันเลย
อายุใกล้ๆกันเลย
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้หญิง
โอ้ยอยากเห็นแล้วว่าเป็นใครอะ
ไปหาเขาเลยไหมเขาอยู่ด้านใน
ไปค่ะ ด้านไหนนู้นโอเคไปค่ะ
ด้านในนู้น นี่เลยนี่เลยทางนี้เลยนี่เลย
ไหนไหน ไหนอะ
นู่นนู่นนู่น
ยังไม่เห็นใครเลย
แขกรับเชิญเราอยู่ทางนู้นสาบานว่ามองไม่เห็นจริงๆโอ้ยเขาอยู่นี่
แฮ่ ไหนอะ
โอ้
สวัสดี
ย สวัสดีครับโอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือแขกรับเชิญของเราในกอดรัดฟัดเหวี่ยงวันนี้นะครับคุณกระแตและน้องเจ้าขานั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่ะตบมือตบมือ
จ๊ะเอ๋
อ่ะได้แว่นไง
เอ้ยทำงานจะเล่น
ได้ พี่คะ ตอนแต่งงานไปแล้วเนี่ยวางแผนนานไหมกว่าจะได้น้องเจ้าขามา
ตามแผนเลยอ่ะจริงๆแล้วก่อนแผนด้วยเพราะจริงๆแล้วคือเพื่อนๆเขาก็เหมือนบอกว่า
เอาไหมฮะ
เนี่ยท้องไม่ใช่ว่าจะติดง่ายนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
ใส่แว่นไหมฮะ อึ๊บนั่งก่อนอึ๊บนี
รีบปล่อยไปก่อนพอปล่อยแล้วก็ติด
่
ติดเลย
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วอย่างตอนเจ้าขานี่คือวางแผนว่าอยากให้ลูกเกิดปีลิง
คือกระแตเกิดปีหมา
ครับ
แล้วก็หลุยปีหมา
อ่ะ
ก็เลยอยากได้ลูกลิง
เพราะว่า
หมากับลิงเขาเข้ากันได้
หมากับลิงเข้ากันได้
เข้ากับลิง
เฮ้ย
ทำไมหรอ
ปีหน้าปีหมาใช่ป่ะ
ปีหน้าปีหมา
งั้นหนูก็ต้องรีบแล้วสิ
ทำไมอ่ะ
เพราะบ้านหนูลิงสาม
โอ
โอ้โหหมาดีเลยอ่ะ
ลิง้สามจะได้มีหมามาอีกหนึ่ง
ใช่
อันนี้ห
หมาทั้งบ้านเลย
มาทั้งบ้าน มีลิงมาหนึ่ง
พี่คะแล้วตอนนั้นที่น้องเจ้าขา
มานี่มานี่
มีน้องเจ้าขานี่แพ้ไหมคะพี่
แพ้ไหมแพ้
แพ้หนักไหมคะ
เป็นปกติแหละหนัก
ผมเดินก้าวทีแบบ
คือขยับตัวไม่ได้เลยอ่ะ คือขยับตัวแล้วแบบเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห เหรอคือแพ้หนักเลย
แต่ว่าไม่ได้อยากกินของเปรี้ยวไม่ได้แบบหมักดองอะไรเหมือนคนอื่นนะแต่แค่เหมือนแบบ ทำอะไรไม่ค่อยได้เวียนหัวเจ้าขาลูกไม่สนใจหมอมีเลยมานี่มา
ตกลงไม่กินอะไรนะของหวานไม่กิน
ของหวานกินตอนแรกก็แต่ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคนอื่นเวลาแบบกินข้าวเสร็จต้องไปกินของหวานไม่เก็ตเพราะว่ารู้สึกว่าของหวานมันไม่เห็นจะแบบไม่จำเป็นอะไรเงี้ยแต่พอท้องปุ๊บ
ไม่จำเป็น
คือของหวานนี่เข้าใจคนที่ชอบกินของหวานเลยอะ
คือต้องเลย
คือมันขาดไม่ได้เลยอะ
อ๋อ มีคุณหลุยเนี่ยดูแลดีขนาดไหนตอนท้องครับ
ค่ะ
ดีค่ะ
ดีที่สุด
เขาดูแลดีอยู่แล้วตอนก่อนท้องตอนคบกันอะไรเงี้ยแต่ว่าพอท้องปุ๊บเขาก็เหมือนแบบเขารู้ว่าตัวเราต้องดูแลคนนี้ เขาก็เลยมาดูแลเรา
คือดูแลดีกว่าเดิมไหมคะพี่ดูแลดีกว่าก่อนที่จะท้องไหมคะ
ดูแลเหมือนเดิมเหมือนเดิมมากกว่าเพราะเขาดูแลดีอยู่แล้วไง
อืม อืมน่ารักมาก
และเห็นบอกว่าเป็นเด็กสายธรรมะ พาไปปฏิบัติธรรมอย่างนี้ด้วยเหรอ
คือตอนนั้นแบบอยากไปหาท่านวอไปเหมือนไปเจอท่านอะไรเงี้ยก็มีแบบนั่งสมาธิแต่ว่าไม่ได้ถือศีลอะไรแบบเพราะมันถือไม่ได้ไงแบบต้องทานให้มันครบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยพาไปทำบุญมาตลอดตั้งแต่อยู่ในท้อง
และท่านวอตั้งชื่อจริงให้ด้วย
ใช่
ชื่ออะไรน้องเจ้าขาชื่ออะไรครับ
ปุณณชาค่ะ
ปุณณชา
ปุณณช
ปุ
แปลว่
า
ณณชา
า
เด็กที่มีความเพียบพร้อมสมบูรณ์
อืม
เลยตอนนี้
สมบูรณ์มาก
แล้วตอนที่
จะอึ๋ง
พี่กระแตแบบตอนท้องอยู่พาน้องไปวัดโน่นวัดนี่แล้วได้ผลอะไรบ้างจากที่แบบพาเขาไปวัดอ่ะ
บึ้ย
อันนี้คือได้ผลจริงๆนะเหมือนแบบเวลาไปทำบุญที่วัดอะไรเงี้ยคือเวลาที่ทำบุญทุกครั้งเขาจะไม่เคยแบบส่งเสียงขึ้นมาเอะอะไม่งอแงแต่ว่าเล่นคลานเดินไปโน่นเดินไปนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น
ไม่งอแง อืม
เรียบร้อยเวลาอยู่ในวัดอะค่ะ
อ๋อเฉพาะเวลาอยู่ในวัดเหรอครับ แสดงว่ารู้งานว่าในวัดเราต้องสงบสติอารมณ์
สงบ
แต่นี่ขนาดอยู่ข้างนอกนี่เขาก็ไม่ได้เสียงดังอะไรเลยนะคะเนี่ย
แต่ยังไม่นิ่งเลยครับผม
<laughs> ค้านตลอดเวลา
ยังไม่นิ่งเลยฮะ
แล้วกลายเป็นว่าทุกวันนี้คือเวลาไปวัดอะไปถึงเขาจะยกมือไหว้
อ๋อเหรอ
โอ้ยจริงเหรอคะ
คือเป็นเพราะ
คือเขารู้เองเลยเหรอ
เขาเห็นเราไงเขาเห็นเราแบบ
อ่าเขาก็ไหว้ด้วย
นั่งไหว้ตลอดเวลา ทุกครั้งเวลาเดินผ่านจากห้องนอนอะ เดินผ่านห้องนอนมันก็จะเจอตรงหิ้งพระใช่ไหมคะ เดินผ่านปุ๊บเขาแบบ ยกมือไหว้ก่อนเลย
หยุดเองไหว้เอง
ใช่ทั้งที่กระแตไม่ได้สอนใช่
รู้เลยว่าตรงนี้คือหิ้งพระอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วคือกระแตไม่ได้สอนนะ
เหรอ
ไม่ได้สอนว่าเนี่ยแบบอยู่ตรงนี้แล้วก็แบบนี่พระนะไหว้พระไม่ได้สอนแต่คือเขาเหมือนแบบเจอพระแล้วเขาก็เหมือน ว่า
หรอ
แสดงว่าซึมซับ
ล่าสุดไปร้านอาหารทะเล <laughs> จะมี
เป็นรูปปั้น
หุ่นผู้หญิงไหว้สวัสดีค่ะ
อ่า
เขาเห็นปุ๊บสวัสดี
นี่ไงคือปลุกจิตสำนึกให้ตั้งแต่เด็กๆเลยอ่ะ
ดีเป็นเด็กมีสัมมาคารวะ
ใช่ มีวันนี้มีเรื่องเมาเยอะมากเดี๋ยวเมาให้จุใจเลยแต่ว่าช่วงนี้เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆจากบริษัทเอลิแอลค่ะผู้ผลิตผ้าอ้อมเด็กกูลผ้าอนามัยเอลิสและทิชชู่เปียกตราเอลิแอลมอบให้พี่กระแตและก็น้องเจ้าขาด้วยค่ะ
เอ อ ใช่ นี่มอบให้เลยครับเพราะอย่าลืมนะครับช่วงนี้อากาศร้อนการเลือกผ้าอ้อมเนี่ยให้ลูกน้อยของเราเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ขอบคุณค่ะ ขอบ คุณค่ะ
ค่ะ
เราต้องเลือกของที่สบายไม่อับชื้นซึมซับเร็วเด็กจะได้อารมณ์ดีทั้งวัน
ใช่
มา
วิขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่มิกเปลี่ยนให้
ขอบคุณค่ะยะ
โอ้ยดูตบมืออีกแล้วตบมือตบมือ
นอนหงายลูก
โน่นค่ะโน่นค่ะอยู่นู่น
จะบ้าเหรอก็ให้แม่เขาเปลี่ยนสิฉันยังห่วงลูกฉันเลย
เดี๋ยวเรากลับมาเมาส์กันต่อค่ะกับกอดรัดฟัดเหวี่ยงค่ะ
ร่วมกอดรัดโดย The New Isuzu Mu X
โอ้โหคานเก่งมากเลย
หนี
โอ้โห
ค่ะพี่คะ
คันหนีมากกว่า
อันนี้ออกแนวกลัว
กลัว
เจ้าขา
โอ๊ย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 กลัว
กลัวกลัวกลัว
เจ้าขาตอนนี้กี่ขวบแล้วคะพี่ขา
10 เดือนนิดๆละค่ะ
โอ้
อะไรคะ
คลานเก่งมากอ่ะ
โหตัวเบิ่มมากเลยอะลูกและนี่คือเลี้ยงคนเดียวเลยใช่ไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดี ตอนแรกเลี้ยงคนเดียวค่ะจนถึง9 เดือน
อ่า
คือกระตากระหลุยเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยไว้ใจให้ใครก็ไม่รู้มาอยู่ที่บ้าน
อืม
แต่ว่าก็จะมีแม่บ้านที่คอยแบบทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
เหมือนคุ้นเคยกันมานานอะไรอย่างเงี้ยก็เลยหาแม่บ้านคนใหม่แล้วก็ให้น้องเขามาช่วยดูตอนเขาแบบ9 เดือน10 เดือน
อ๋อคือเริ่มจะเดินเริ่มจะคลานเร็วแล้วทีนี้
เริ่ม ใช่เริ่มแบบ คือวันหนึ่งก็ขึ้นบันไดประมาณแบบหลายรอบอะ
20 รอบ
หลายรอบจริงๆแล้วเราไม่ไหวไงเราก็เลยให้เขามาช่วยดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เลี้ยงลูก24ชั่วโมงแต่ว่าเห็นบอกว่าพลาดโมเมนต์ที่สำคัญมากคืออะไรคะ
ก้าวแรก
ทำไมอ่ะ
ก้าวแรกยังไงพี่อะ
คือเขาเดินก้าวแรกของเขาเนี่ยตอนประมาณ9 เดือนตอนนั้น ไปเล่นบ้านเพื่อนแล้วเหมือนกับ
ค่ะ
เพื่อนก็บอกว่าจะอุ้มเจ้าขาไปเล่นชั้นสอง
อืม
เราก็เลยคุยกับสามีอยู่ข้างล่างแล้วตอนที่ไปขึ้นชั้นสองเนี่ยเขาก็เหมือนไปเกาะยืนแล้วก็ตั้งไข่แล้วเหมือนกับ อยู่ดีก็ปล่อยมือแล้วก็เผลอเดินแล้วเดินสองก้าวเพื่อนบอกว่า
อุ้ย
เดินแล้วก็เดินตึ๊กตึ๊กแล้วก็เหมือนตกใจว่าเฮ้ยตัวเองเดินแล้วก็เลยนั่งลง
โอ้
อ๋อ
แล้วเพื่อนก็เล่าให้ฟังแล้วก็บอกว่าเฮ้ยได้ถ่ายวิดีโอไว้ป่ะบอกไม่ได้ถ่ายฉันก็ตกใจ
โอ้โห
ก็เลยไม่ได้วิดีโอตอนแรกแต่ว่าพอหลังๆมาก็เลยจับเขายืนแล้วก็ถ่ายลงอีกทีอีกรอบหนึ่งตอนหลังอะไรเงี้ย
เดี๋ยวหนูคลานไปหาลูกพี่ก่อนนะคะ
อะไรเห็นบอกมีเพื่อนๆผลัดเปลี่ยน
ไปขี่ม้าเหรอลูกขี่ม้าอ่ะเอาขี่
มาช่วยเลี้ยงกันเยอะแยะไปหมดเลยมีใครบ้าง
มา ก็หลายคนค่ะเขาคิดถึงเขาก็มาเพื่อนๆเพื่อนๆก็เหมือนแบบ
เนาะ อุ้ย
ดึง
เจ้าขาแอบงงๆอยู่
อยากขี่ม้า
ผมมาลูก
ดึงดึง
คือจริงๆแล้วเพื่อนๆก็เหมือนแบบ
ดึง ดึงดึง
ชอบฟัดไง
อ่า
คือเขาแบบ
หน้าฟัดไงก็ดูแก้มสิ
หน้าฟัดแล้วก็เหมือนกับเขารู้ว่าเราอยู่บ้านตลอดเกือบทุกวันเขาก็เหมือนแบบโทรมาแบบอยู่ไหมก็มาเดี๋ยวก็เข้าเข้าออกออกคนนั้นคนนี้เข้าคนนี้ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ มากันเต็ม
แวะเวียนมาหาหลานตลอด
และอะไรคือเจ้าขาดุกดิก
ก็เนี่ย
เนี่ยเหรอดุกดิกไม่หยุดอย่างเงี้ยเหรอ
ยังไงอะคะ แต่เขายังไม่หยุดจริงๆนะคะเนี่ย
ตั้งแต่เด็กแล้ว ตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
มีแบบว่าไม่ได้ยิ้มไม่ได้หัวเราะแต่มีเสียงคำรามนี่คือยังไงคะ
เนี่ยเหรอเขาขู่
กูยังไงคะพี่
คือกระตาไปไอ้นี่เขาไงเวลาเขาทำอะไรผิดผิดเงี้ยอย่างเช่นเอามือเข้าปากกระตาก็ อะไรเงี้ยมือแล้วเขาก็เลียนแบบ
อืม
เขาก็ทำตาม
เพื่อนมาบ้านอย่างเงี้ยอย่างเป้ยเป้ยจะโดนขู่ตลอด
อ๋อเหรอ
เพราะเป้ยชอบมาบ้านแบบไม่บอกเพราะเขาเหมือนเขา ผ่านบ้านแล้วเขาก็แวะมาแล้วก็เปิดประตูเข้ามาแล้วก็แบบกระต่ายกำลังให้นมอยู่บอกเฮ้ยไม่บอกสักหน่อยแล้วว่าจะเข้ามาบอก
ก็แวะเลย
ก็ผ่านมาก็เข้ามานี่ขู่
อ๋อเหรอ
อะไรเงี้ยขู่ตลอด
ในคลิปมีคลิปแบบหลับแล้วละเมอยิ้มด้วย
ใช่
ที่เห็น
เขาจะเป็นตั้งแต่เด็ก เขาจะเป็นเด็กแบบตื่นมายิ้มตั้งแต่เด็กเลยค่ะ แต่ว่า
ดีจังเลย
ตอนโตมาก็จะเริ่มมีนิดหน่อยงองแงแต่ว่าคือประมาณแค่ 10% ที่เขาตื่นมาร้องไห้
เดินเร็วลูกเดินเร็ว
อ่ะเดินเดินเร็วอ่ะตึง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 
เดินเร็วเดินเร็วเดินเร็วดึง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  ดึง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 จ้ะดึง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 อ้าวงงอ้าวงงงง ไม่ต้องงงค่ะ
ให้เขาเต้นเร็วให้เขาเต้นเร็ว
ดึง ดึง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 อ่ะดึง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 อ๋อไม่ร้องแล้วก็ได้ค่ะ
และอะไรเห็นบอกว่ามีความรอบคอบในการลงจากเตียงคืออะไรเอ่ย
อ๋อ คือเขาจะเป็นคนขี้ระวัง
ยังไงคะ
เตียงกระแตสูงมากแล้วก็กระแตก็ยืนอยู่เหมือนให้เขามาหาลองดูเขาไงว่าเขาจะเป็นยังไงกระแตก็ให้หลุยอยู่ข้างหลังเขาอยู่บนเตียงแล้วคอยแบบจับเท้าเขาเบาๆแล้วข้างล่างก็ปูพื้นแบบ safety ไว้ก่อนเขาก็เหมือนแบบไปถึงข้างเตียงแล้วเขาก็ นอนลงเอามือเนี่ยกวาด กวาดว่าเขาจับอะไรได้บ้าง
อ่า
แล้วก็คิดว่าพอเขาจับอะไรไม่ได้เขาก็ถอย พอถอยเสร็จปุ๊บก็นึกว่า เขาระวังนะเขาแบบไม่ลงเปล่าเลย ถอยตัว
ถอยเอาลง
อ๋อเพื่อเอาเท้าลงก่อน
ถอยแล้วก็เท้าลงแล้วคือมันสูงมากไงเตียงอะมันเป็นสองขั้นเขาก็แบบเอาเท้าลงมาแล้วก็ไปสอดอยู่ขั้นหนึ่งแล้วก็ลงพื้นเลย
ฉลาด
แล้วมีเดอะแก๊งไป ทำกิจกรรมอะไรกันไหม
ก็มีไง
ใครบ้าง
ก็ มีน้องนิชาน้องปร
อ๋อครับ
โอ้
ี
ผม
มก็แบบพาลูกไปเล่นอย่างเงี้ย
เล่นกิจกรรมที่เสริมทักษะ
เสริมทักษะให้เขาได้เห็นเวลาอยู่บ้าน
อ๋อ
ใช
เราไม่ได้ส่อนทุกอย่าง
บางทีอยู่กับบ้านอาจจะมีของเล่นเท่านี้แต่พอไปเจอคุณครูจะมีแบบตบมือเข้าจังหวะมีปีนมีอะไรมันก็เลยแบบ
อืม
เป็นการประจนภัยของเขา
แล้วคุณแม่ก็จะได้มีเพื่อนด้วยไหมตอนที่ออกไปอะไรเงี้ย
เขาก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันยับเลย
มี คุยกันนินทากันสามี
คือ ในแก๊งไลน์เขานินทากันประหนึ่งว่าลืมว่ามีสามีอยู่ในนั้นด้วยอ่ะ
อืม
ถามเลยถ้างั้น
อืม
คุณแม่ติดลูก หรือลูกติดคุณแม่กันแน่
แต่นี่ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้ติดแม่เท่าไหร่คืออยู่กับใครก็ได้
เขาอยู่กับใครก็ได้ใช่ค่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
แต่เขาได้ข่าวว่าแม่ติดลูก
ใช่
ไปไหนมาไหนนี่เรียกว่าต้องคำนวณเลยสมมติมีเวลาว่าง1 ชั่วโมงคือยังไง
คำนวณ
ต้องทำให้เสร็จทุกอย่างภายใน1 ชั่วโมงให้ถึงบ้าน
ใช่ ใช่
คือยังไง
เหมือนแบบ อย่างผู้จัดการเนี้ย
อ่ะ
ก็รับงาน
อ่ะ
อืม
กระแตก็ถามเขาบอกว่ามีรายการนี้บอกว่ากี่ชั่วโมงคะ ตั้งแต่เวลานี้เวลานี้ต้องมาแต่งหน้าที่นี่บอกไม่เป็นไรให้ช่างแต่งหน้าที่บ้านอย่างน้อยให้ลูกอยู่กับเรา
อ่ะ
เดี๋ยวเราไปถึงตอนที่แต่งหน้าเสร็จแล้วแล้วก็ไปถึงทำงานปุ๊บกี่ชั่วโมงถ้าสมมุติว่าเกิน4 ชั่วโมงเราก็จะคิดละ
ลูกยังไง
พี่บูยังไม่เอาดีกว่าค่ะ <laughs> ยังดีกว่าค่ะ
อืม อืม
เดี๋ยวเราให้เขาโตกว่านี้เดี๋ยวค่อยว่ากันโอ้
แม่นานเขาบอกแม่นานอ่ะ
น้ำหิวน้ำหิวน้ำหิวน้ำ
แล้วนี่ยังสวยขนาดนี้เรามีเวลาแบบไปดูแลตัวเองบ้างไหม
ล่าสุดเพิ่งไปทำเล็บมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะเป็นไงคะ
หลังจากที่ไม่ทำมาตั้งแต่ท้องจนถึงเขาได้10 เดือนก็เพิ่งได้ทำมาตอนทำก็ให้พี่เลี้ยงเข็นลูกอยู่ข้างหน้าร้าน
อ๋อ
อืม
อยู่ในห้างอยู่ใน
คือให้อยู่ในสายตา
อ๋
สายตา
อ๋อ
อ แล้วเห็นว่าน้องเจ้าขาเนี่ยในวันที่ป่วยเนี่ยพี่แบบโอ้โหจิตตกมากเลย
จิตตกค่ะ
เป็นยังไงคะพี่
ก็เขางอแงเขาปกติเขาไม่ร้องไห้อะไม่เคยร้องไห้นานอะแต่พอป่วยแล้วเหมือนเขาไม่สบายตัว
อืม
ไม่สบายตัวแล้วก็แบบร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องไปอยู่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยก็มีช่วงหนึ่งแล้วก็เลยแบบจิตตกเลยแบบไม่ให้เข้าปากไม่ให้ไปที่ไหนอะไรที่มันอันตรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอางี้งั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเลยมาคุยกันต่อช่วงนี้นะครับเรามีผลิตภัณฑ์ Nutroplex เป็นอาหารเสริมสำหรับเด็กมอบให้ด้วยยังไงก็เอาไปให้น้องเจ้าขานะครับแต่ตอนนี้ไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ
กอดรัดฟัดเหวี่ยง
ร่วมกอดรัดโดย ใหม่ e n f a g l o A+ เพิ่ม DHA 40% และมี PDX
โอ
นี่ตอนนี้เราอ้ยู่กลางสระบัว
ครับ
นี่เรานั่งในน้ำนะเนี่ย
ถูกต้องถูกต้อง สระบัวที่เด็กเข้าได้อย่างเดียวผู้ใหญ่
นั่งเลยนะ
ใช่
ห้ามเข้าครับ
โอ้โอ้โอ้จะเข้าไหมลูกจะเข้า
อาจารย์เอ๋ เอ๊
โอ้ยเปียกหัวเปียกหัวเปียก
ถามเลยว่าจากที่เคยทำงานทุกวัน
อืม
คิดถึงการทำงานไหมครับ
คิดถึงนะคะ ก็คือกะว่าก็เนี่ยรับอะไรเล็กๆน้อยๆไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีงานยาวๆอย่าพึ่ง
แต่เดี๋ยวนี้นี่คุณแม่หลายคนนั้นเรียกว่ามันเป็นคุณแม่แบบ full time
อืม
ค่ะ
และกระแตเบื่อไหมหรือว่าเราหากิจกรรมอย่างอื่นทำ
คือกระแตก็ทำงานของกระแตอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนกระแตท้องก็คือขายชุดว่ายน้
พี่เดี๋ยวแป๊บนึง
ขายชุดว่ายน้ำ
ำพวกแบบของที่เอาไปทะเลอะไรเงี้ยพวกหมวกที่ไปทะเลอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีตอนนี้ก็เริ่มมีโบของเด็กละ
ครับ โบของเด็กที่ไปดูใน IG เบนได้สวยมากที่ครับผม
และเดี๋ยวจะมีชุดของเด็ก ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีเดี๋ยวจะเอาเสื้อผ้าเด็กมาขาย
อันนี้
พี่คะนี่คือสายเล่นโยคะเหรอคะ
อันนี้ของผู้ใหญ่ อันนี้จะเป็นแบบรุ่นนี้ขายดีมากค่ะ
คือ
คือสามารถใส่แล้วก็พันเองในรูปแบบของตัวเอง
อ๋อ
โอ้มีหมวก
อันนี้ก็จะเป็นหมวกอันนี้จะเป็นหมวกรุ่นใหม่เพิ่งมาได้2 วันแล้วเอามาขาย
โอ้น่ารักเชียว
ใส่ยังไงคะหมวกใส่ยังไงลูกใส่โชว์ให้
หมวกใส่ไงคะ กระแตครับ
พี่คะถ้าหนูลองอย่างนี้จะขายได้ไหมคะ
ออกแบบเองเก่งจังเลยอ่ะ
เซ็กซี่อ่ะ
ใช่ค่ะ
พอเริ่มมีน้องเจ้าขาปุ๊บชีวิตเราเปลี่ยนไหมพี่
เปลี่ยนมากเลยค่ะ
เปลี่ยนยังไงบ้าง
ตอนนี้พอมีลูกแล้วมันมีความสุขแบบ มันเป็นความสุขที่ไม่สามารถอธิบายได้กับใครได้เลยอะคือมันเหมือนมันเติมเต็มอะมันกลายเป็นแบบว่า ไม่อยากไปสองคนอะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าโหยมีลูกแล้วแบบอยากจะไปสวีทกันสองคนไม่มีเลยนะ
เลย
อย่างพี่ทุกวันนี้ลูกหลับ อยู่กับคุณย่าอยากจะออกมาซื้อของเข้าบ้าน
อืม
ขึ้นรถไปกันสองคนจับมือป๊าบ อุ๊ยเราไม่ได้นั่งกันนาน10 นาทีเท่านั้นเฮ้ยรถติดว่ากลับบ้านไหมคิดถึงลูกแล้ว มันได้แค่นั้นจริงๆ
มันมาเว็บเดียว
แหมขึ้นรถปุ๊บจับมืออันแน่เราไม่ได้อยู่ภาพนี้กันมานานไม่ถึง10 นาทีเท่านั้นกลับบ้านไหมคิดถึงลูกแล้วนะ
โอ้โห
จริงจริง
กลับบ้านมากลับบ้านมา
จริงจริง
นี่หนูนี่ในฐานะที่ยังไม่มีลูกนี่อยากมีมากเลยค่ะพอได้ยินแบบเนี้ย
มันเป็นอย่างนี้ ใช่
มันความสุขมากกระตาคือกระตาเนี่ยเป็นผู้หญิงที่แบบชอบมุ้งมิ้งอย่างเงี้ยมุ้งมิ้งเวลาอยู่กับแฟนเวลาอยู่กับหลุยอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้กลายเป็นไม่มุ้งมิ้งหลุยเลยก็ตอนที่anniversary
อืม ค่ะ
เงี้ยเราก็จะมีขอบคุณเขาหอมแก้มเงี้ยเขาก็บอกโหไม่ได้หอมนานมาก
จริงเหรอ
เป็นเหมือนกันนะไม่ได้หอมนานมากเราก็เลยรู้สึกแบบสะอึกนิดนึง มันก็นานแล้วจริงๆ
ก็จริงเนาะ ก็ปั้มเลยหลังจากนั้น
เริ่
เริ่มอะไรคะ
มแบบเริ่มใส่ใจเขาละหมายถึงว่า
อ๋อ
มารดน้ำต้นไม้ของเราต้นนี้อะไรอย่างเงี้ยเงี้ยมาบ้างใส่ปุ๋ยบ้าง
อ่า
ว่างๆก็โทรบอกพี่เบนซ์บ้างนะโทรเล่าให้พี่เบนซ์ฟังบ้าง
อะไรอย่างเงี้ย เล่าแล้วบอกพี่เบนซ์แล้วว่าไม่ได้นะพี่เบนซ์เดี๋ยวเขาจะมีชู้เขาจะมีกิ๊ก
เล่าเออ เล่าอีก ใช่ใช่เล่าเลยเล่าเลยทุกวันนี้พี่จะได้เสียกับหนูเล็กอยู่แล้วเนี่ย
มี พี่คะหนูขอถามนิดนึงถ้าวันหนึ่งน้องเจ้าขาเนี่ยโตขึ้นแล้วนั่งแล้วดูย้อนหลังรายการเราวันเนี้ยพี่จะบอกอะไรน้อง
กระตาว่าที่กระตาพูดมาทั้งหมดเขาก็จะรู้สึกแล้วว่าเรารักเขามากวิดีโอที่เราเก็บไว้รูปที่เราเก็บไว้เขาดูแล้วเขาจะรักเรามากเลยแล้วเราถ่ายทุกอย่างนะ ว่าเราดูแลเขายังไงอะไรเงี้ยแล้วตอนเกิดหลุยก็ถ่ายวิดีโอตั้งแต่ ออกมาจากท้องเลย
โอ้
เก็บไว้ยังไม่ใครดู
โอ้โหนี่คือพอมาฟังอย่างเงี้ยโอ้ฟังทั้งคุณพ่อมิกทั้งคุณแม่กระแตนี่รู้สึกสดชื่นมากอยากมีลูกมาก
ครับ
อยากมีใช่ไหม
จริงเลยอยากมี
ก็มีเลยดิหนูเล็ก
มีไหม
ฮะ
จะได้รู้ความหมายของคำว่า รักที่สุด
รักตั้งแต่ยังไม่เห็นหน้า
รักโดยที่ไม่มีเหตุผลสุดยอดวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณกระแตและน้องเจ้าขามากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยขอขอบคุณมากๆค่ะผู้สนับสนุนของเราค่ะ 7-Eleven อีซูซุผลิตภัณฑ์จากบริษัท ADL ค่ะ
ครับผมวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับกอดรัดฟัดเหวี่ยงนะครับกลับมาพบกันเช่นเคยทุกเช้าวันอาทิตย์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
สวัสดีคะ
หอม่หน่อยหอมหน่อยหอมแม่หน่อยหอมแม่หน่อย
ว้า
หอมแม่หน่อย
ว้า ว้า